Hi Hello สวัสดีทุกคนนะครับ ก็วันนี้นะครับมีเว็บไซต์แล้วนะครับ ก็คือเว็บไซต์ก็คือ ทีพัทเก้าเก้าห้าสี่ ดอท wordpress ดอท คอม นะครับ ที่มีอยู่ในใต้คลิปนั่นเองนะครับ สามารถกดคลิกได้เนาะนะครับ ถ้ามีคอมพิวเตอร์ก็สามารถพิมพ์ได้เหมือนกันเนาะอ่าโอเค ก็มีเว็บไซต์อยู่ในแล้วนะครับ ก็สามารถพิมพ์ในมือถือแล้วก็คอมพิวเตอร์ได้นะครับ แล้วก็ย้อนหลังที่ยังดูไม่ทันเนาะ แล้วก็สามารถเห็นเขียนความคิดเห็นได้นะครับ นี่ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ เดี๋ยวดูสักครู่แป๊บนึง นี่ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ หน้าตาเป็นแบบของวิดีโออะไรพวกนี้นะครับ อันนี้มาจากแอป Likee แล้วก็แอป TikTok นะครับ แล้วก็มีรูปภาพของเราด้วยนะครับ แล้วก็มีติดตามด้วยเนาะ ทั้ง Instagram Facebook แล้วก็ YouTube นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นแบบโฟโต้เนาะ เมนูแล้วก็มีติดต่อสามารถในคอมเมนต์ได้ที่ YouTube นะครับ ช่องของเราเองเนาะ ก็จะต่อไปก็เป็นสามารถคอมพิวเตอร์ได้พิมพ์ได้นะครับ ในเว็บไซต์นี้เนาะ สายพิมพ์ความคิดเห็นอะไรพวกนี้เนาะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับ ก็จะหน้าตาคล้ายแบบเดสก์ท็อปนะครับ ในเว็บไซต์เนาะ อ่า โอเคแล้วก็ตอนนี้เนาะก็อัปเดตไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า โอเค สำหรับคลิปนี้หมดเวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย